ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับมารวยก็ยกตัวอย่างเหรียญมาอีกหนึ่งชนิดนะครับเป็นชนิดละ สิบ บาทนะครับซึ่งมีหนึ่งเหรียญนะครับเป็น เหรียญหายากติดลำดับครับแล้วก็มีราคาประเมินไว้ ที่สูงนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับในส่วนนี้ให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสม มือใหม่นะครับได้เริ่ม ศึกษากันนะครับรู้จักข้อมูลแล้วก็ได้เรียนรู้กันไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับเหรียญ สิบ บาทนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของ เหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด กระดิ่งสั่น ติดตามนะครับให้กับช่องของเรานั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการ หาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกนะครับเป็น เหรียญ สิบ บาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเป็น อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีราคาประเมินที่ค่อนข้างจะสูงนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลในส่วนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเข้า เรื่องราวของการประเมินราคาของเหรียญนะครับเราก็ควรจะมารู้จักข้อมูลของเหรียญเหรียญนั้นกันก่อนนะครับว่า มีข้อมูล อย่างไรบ้างนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี สีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบ บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนครับก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับได้จัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ ด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ ด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และปีพศที่ผลิตนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับ นั่นก็คือปีพศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ ห้าสิบสาม ล้านนะครับ เจ็ดแสนเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะ น้อยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรของคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งอยากจะมาแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่ม ศึกษาได้เริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อย สามสิบแปด นี้นะครับ นั่นก็คือ ราคาจะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิต ออกมาที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ เป็นเหรียญ สิบ บาทนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ซึ่ง สภาพของเหรียญนะครับ ก็ดูเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แต่ก็ยัง คงสภาพที่สวยงามนะครับ รายละเอียดของเหรียญก็ยัง ชัดเจน เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือ ลักษณะพิเศษจุดเด่นของเหรียญชนิด สิบ บาทนะครับ รุ่นพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราคาที่ประเมินไว้นะครับ เราก็ มารู้จักกับข้อมูลของเหรียญเหรียญนี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนี้ครับจะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาท น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร ด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบเหรียญก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบเหมือนกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบนก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ยังถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้ข้อมูล ส่วนนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับเพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ออกมาใช้ในระบบ หมุนเวียนของบ้านเราต่อไปนะครับ จึงมีการคาดการณ์กันต่างๆนานานะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบบาทห้าบาทหนึ่งบาทหรือว่าสองบาทนะครับราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับอย่างที่บอกมาครับคือสาเหตุหลักๆก็คือได้มีการเรียกเก็บคืนเหรียญ กษาปณ์ไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับซึ่ง ยอดผลิต ที่มารวยรายงานไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะเหลืออยู่ไม่ครบนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้ณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับเป็นเหรียญสุดท้ายครับซึ่งเป็น พระเอกสำหรับวันนี้เลยนะครับเหรียญ สิบ บาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ครับเป็นเหรียญหายากติดลำดับต้นๆนะครับ และก็มีราคาประเมินไว้ที่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ รุ่นนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนั่นเองครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าของเหรียญนะครับตรงกลางก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนด้านนอกของเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบ คล้ายๆกันนะครับสำหรับชนิดสิบบาทนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะมี พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับด้านล่างครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับโดย มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับและก็มีข้อความ คำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสาม นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับหกแสนหกหมื่น หกพัน เหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ นั่นก็คือเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ หายากติดลำดับต้นๆเลยนะครับสำหรับ เหรียญชนิดนี้ครับแล้วก็มีราคาประเมินไว้ที่ ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วน สำหรับราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ สิบ บาท รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี้ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมา ให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบข้อมูลกันโปรดติดตามกันที่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มารวย Channel สวัสดีครับ